สวัสดีครับวันนี้มาคุยกันตามประสาตรงประเด็นสักนิดหนึ่งกับผมจำนงไชยมงคลนะครับคือกรณีที่เมื่อวานนี้ สมาชิกวุฒิสภา นะครับเขามีการเสนอรายชื่อ นะเพื่อขอให้อภิปราย รัฐบาล นะตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสามของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เป็นสิทธิ์ของวุฒิสภาในการที่จะลงชื่อกัน นะในบรรดาสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม นะของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของสภา นะครับเพื่อที่จะยื่น เพื่อขออภิปราย ในลักษณะ ให้รัฐบาลนั้นแถลงข้อเท็จจริง นะหรือว่าชี้แจง กรณีเกี่ยวกับ การบริหารราชการแผ่นดิน ก็เป็นสิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะแต่ ประเด็นที่มีคนอยู่จำนวนไม่น้อยสงสัยอยู่ก็คือว่า เอ๊ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาห้าปี สวชุดเดียวกันนี้นะครับ เคยยื่น ยติ หรือว่ามีการลงชื่อ ในการขอให้รัฐบาลที่ผ่านมานั้นมีการชี้แจงข้อเท็จจริง หรือว่า อะไรนะเขาเรียกว่าขอให้ชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นปัญหา ในการบริหารราชการแผ่นดินบ้างหรือไม่ เป็นคำถามของพี่น้องประชาชน ผมเนี่ยถามผมเยอะผมก็เลยอดที่จะเอามาพูดในวันนี้ไม่ได้ในฐานะที่นะครับก็อยู่ในแวดวงการเมืองกันมาโดยตลอด นะสวหลายคน นะฮะก็ออกมาอภิปรายเห็นบอกว่ามีรายชื่อที่มีการอภิปรายกันนะประมาณสักยี่สิบกว่าคน แล้วก็เพิ่งสิ้นสุดการอภิปรายไปเมื่อคืน นะประมาณเที่ยงกว่าๆก็มีการปิดอภิปรายกันไปคือการอภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสามของรัฐธรรมนูญนั้น จะไม่มีการลงมตินะครับ จะไม่มีการลงมติก็อภิปรายเขาเรียกอภิปรายทั่วไป นะเป็นการอภิปรายทั่วไปประเด็นมีสว นะครับบางคนก็มาพูดถึงนายกรัฐมนตรี บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมันจะไปต่างประเทศบ่อยเหลือเกินเออ ไปเป็นเซลแมน อ่า ก็ไปบอกว่านายกรัฐมนตรีนั้นไปเป็นเซลแมนไม่ได้ถ้าไปต้องไปในฐานะ ซี อี โอ เออ คือคนถ้า จะแสดงความคิดเห็นก็มันก็แล้วแต่คนละครับแต่ถ้าในมุมมองของผมนะ คนที่เป็น ซี อี โอ และไปทำหน้าที่เซลแมนด้วยนี่มีศักยภาพเหนือกว่าเซลแมนนะครับ เซลแมนคือไปขายของ เสร็จแล้วก็ต้องเอามาถาม ซี อี โอ มาถามเจ้าของว่าจะขายได้ไหม พูดง่ายๆการตัดสินใจระหว่างเซลแมนกับ ซี อี โอ มันต่างกัน แต่ถ้าเมื่อใด ซี อี โอ ไปทำหน้าที่ของเซลแมนได้อันนั้นสุดยอด <laughs> ถือว่าสุดยอดแล้วครับคุยเสร็จตัดสินใจได้เลย นะแต่ก็ เป็นธรรมดาแหละครับการอภิปรายก็พยายามจะหาช่องหามุม นะเพื่อจะมาติติงกัน นะติเตียนกันอะไรกันแล้วแต่ นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสวที่มีการอภิปราย สวบางคนก็อภิปรายบอกว่าโอ้นะครับผมนี่คือเหยื่อของความยุติธรรมความอยุติธรรม เออนะครับบางคนก็อภิปรายเอาเรื่องของตัวเองออกมา เอามาพูดอ่ะแม่นะกระบวนการยุติธรรมมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ผมเนี่ยแหละคือเหยื่อของความอยุติธรรม ความจริงถ้าจะว่ากันตรงไปตรงมานะครับ การอภิปราย นะเพื่อให้รัฐบาลชี้แจงข้อเท็จจริง หรือว่าแถลงข้อเท็จจริง นะหรือว่าชี้แจงปัญหาเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินเป็นสิ่งที่ดีครับ นะแต่จะต้องมีการ ติติงเสนอแนะโดยความไม่อคติ ผมเห็นบางคนนะครับสวอภิปรายก็ยังมีความเป็นอคติอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่อง เงิน หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิตอลสวหลายคนก็พยายามจะบอกแหมนะครับจะต้องเป็นหนี้เป็นสินแบบนั้นแบบนี้ คือคนที่เป็นรัฐบาลเขาคิด เขาก็คิดต่างกันครับทุกคนคำนึงถึงเรื่องหนี้สินหนี้สาธารณะของประเทศทั้งนั้นแหละแต่วันนี้เศรษฐกิจประเทศถามว่ามันดีขึ้นแล้วหรือยังผมตอบได้เลยว่ายังไม่ดีครับ เศรษฐกิจประเทศในวันนี้ไม่ได้ดีนะครับ เพียงแต่ขยับเขยื้อนยืดเอ็นได้บ้างเท่านั้นเอง แต่ว่าจะต่อยอดต่อเอ็นให้มีความแข็งแรงต่อกล้ามเนื้อให้แข็งแรงรัฐบาลนี้จะต้องกระตุ้น และนี่งบประมาณก็ยังไม่ผ่านเลย นะครับ ใช่ไหมเอาผ่านไปแล้วลืมไปโทษที <laughs> เพิ่งผ่านไปหยกๆนะครับก็ต้องรอ ว่ารัฐบาลได้ให้นโยบายหรือได้กำหนดนโยบายแล้วนำเงินงบประมาณนั้นไปใช้ขนาดไหนเพียงใดและผลตอบรับมันจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นเงินดิจิทัลก็ยังเป็นเงินที่ประชาชนโดยส่วนใหญ่ของประเทศนี้ยังต้องการอยู่ แต่ว่าสวก็มีการอภิปรายด้วยเหตุผลของตัวเองก็ว่ากันไปครับ นะแต่ว่าใจเนี่ยแต่ละคนจะรู้แก่ใจตัวเองว่าอภิปรายด้วยความอคติ หรือว่าอภิปรายโดยเจตนาสุจริต คือการอภิปรายนั้นเป็นการอภิปรายแบบเจตนาสุจริตอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับผิดถูกไม่ว่ากันแต่ถ้าเราอภิปรายด้วยความเป็นอคติ ความเสียหายแก่จะเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมือง นะครับเขาเรียกว่าโปรโมชั่นหรือโปรโมทตัวเองหยิบยกประเด็นที่แม่ดูดีเหลือเกินแต่คิดลึกคิดไปคิดมามันไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้น แต่ยังไงแล้วแต่ครับก็ยังเป็นคำถามของพี่น้องประชาชนถามอยู่ตลอดเวลาว่าเอ้า ท่านสว ที่ผ่านมานี่นะครับ ห้าปี อ่า ได้มีการ เสนอชื่อ ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามเพื่อขออภิปรายทั่วไปแบบนี้กับรัฐบาลก่อนบ้างหรือไม่เขาถามครับ ที่เขาถามอย่างนี้เพราะว่าเขาบอกว่าโอ้นะครับถ้าสวได้ทำหน้าที่แบบนี้ แบบตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกในการบริหารราชการแผ่นดินในสมัยรัฐบาลก่อน ป่านนี้ประเทศมันน่าจะขยับไปได้ดีกว่านี้นะอันนี้เขาพูดนะ เออเขาติติงผ่านผมมานะถ้าได้ทำหน้าที่แบบนี้เนี่ยมาแต่แรกทุกปีทุกปีนี่นะครับ ป่านนี้ประเทศไทยมันน่าจะดีกว่านี้นะ แต่เพราะท่านไม่ทำหน้าที่เลยหรือเปล่ามันเพราะอะไรก็เป็นคำถามที่ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะถามสวได้เช่นเดียวกันครับ นะฮะการทำหน้าที่เป็นสิ่งที่ดีครับนะเพราะกฎหมายบัญญัติกฎหมายกำหนดไว้รัฐบาลก็มีหน้าที่ในการชี้แจง แต่ที่แน่ๆท่านนายกรัฐมนตรีก็ตอบดีครับ นะท่านตอบด้วยความใจเย็น นะและตอบตามเหตุและตามผลตามข้อเท็จจริง นะหลายเรื่องท่านยอมรับท่านก็ยอมรับ นะอันไหนอธิบายได้ท่านอธิบายคนเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ นะถ้าเปรียบเทียบกับสมัยที่ผ่านมาเราจะเห็นว่านะครับถ้าถามประเภทนี้รับรองครับหมัดสวนแน่นอน <laughs> หมัดสวนแน่นอนนะฮะยังไม่พอดีไม่ดีอาจจะตวาดด่าในกลางสภาก็เป็นไปได้ถ้าเป็นรัฐบาลที่ผ่านมา รัฐบาลที่มันเป็นประชาธิปไตยก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ นะแต่ยังไงแล้วแต่ท่านผู้ชมฮะสวเนี่ยมีอายุเหลืออีกไม่กี่เดือน วันที่สิบพฤษภานะครับสวชุดนี้ก็หมดแล้วครับ บางคนก็บอกโอ๊ยอัปเปหิก็ว่ากันไปครับแต่ความจริงเขาเรียกหมดวาระตามกฎหมาย นะจากนี้ก็จะเป็นกระบวนการสรรหาสวชุดใหม่ นะซึ่งก็ใช้กระบวนการสรรหาแบบเลือกไขว้อยู่ นะแต่ว่าจะมีอยู่ที่สองร้อยคน หลายคนถามผมนะว่าอาจารย์ นะสวชุดหน้าจะมีสองร้อยห้าสิบอีกใช่ไหมบอกไม่ใช่นะที่ผ่านมาเนี่ยสวมันสองร้อยห้าสิบเพราะว่าอะไรไหม กฎหมายเขียนในบทเฉพาะกาลมันมีสองร้อยความจริงแล้วนี่ และบทเฉพาะกาลไปเพิ่มไปอีกห้าสิบคน โดยการชี้ นะของหัวหน้าคสช.ในสมัยนั้น ก็เลยได้มาเป็นสองร้อยห้าสิบคน เพราะฉะนั้นในสมัยต่อไปสวจะมีอยู่แค่สองร้อยคน ว่างๆนะครับว่างๆเราจะหยิบกฎหมายมาคุยกันสักหน่อยว่า นะการเลือกสว ที่จะเกิดขึ้น นะหลังจากชุดเดิมหมดอายุสิบพฤษภาแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการคัดสรรกระบวนการคัดเลือกสวมันจะเป็นแบบไหนอย่างไร อ่าผมจะถือโอกาสนี้หยิบมาพูดคุยในประเด็นกฎหมายกันสักหน่อยหนึ่งนะครับหรือข้อเท็จจริงก็ได้ว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นสวที่เข้ามาหลังชุดนี้หมดไปแล้วจะมีคุณภาพมากน้อยขนาดไหนเพียงใด แต่เอาเหอะ ผมก็ว่ามันน่าจะดีกว่าเก่านะ นะครับมันน่าจะดีกว่าเก่าในกระบวนการที่สรรหามา ครับวันนี้เอาเวลาสั้นๆไม่สั้นไม่ยาวนักพูดกันแบบตรงประเด็นแบบตรงไปตรงมาทักทายแล้วก็ถามว่า ถ้าสวชุดนี้ได้ใช้วิธีการแบบนี้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่ผ่านมาอย่างเต็มเหนียว วันนี้ประเทศก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้ นะก็เป็นคำถามของพี่น้องประชาชนเอาละครับผมจำนงชัยมงคลขออนุญาตใช้เวลาพูดคุยกันเพียงแค่นี้แหละครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ